สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูอีกแล้ว วันนี้นะคุณครูจะพาให้เด็กมาในหน่วยชื่อว่ารักถิ่นควนลังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรียน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ไปดูเพลงชุมชนของเราก่อนนะคะเอาเด็กๆพร้อมหรือยังคะเอาไปฟังเพลงกันได้เลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
อ่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังเพลงชุมชนของเราแล้วใช่ไหมคะ คุณครูให้เด็กนั้นมารู้จักว่าชุมชนของเราในเนื้อเพลง ชื่อชุมชนว่าอะไรนะคะ คุณครูจะบอกนักเรียนว่าตอนนี้ขณะนี้นะคะ เรามาอยู่ในชุมชนของเรา แต่ว่าชุมชนของเราเด็กๆรู้หรือยังเอ่ยว่าชื่อชุมชนอะไรคะ รู้ยังคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ ชื่อชุมชนของเราชื่อว่าชุมชนควนลังนะคะ แล้วก็ชุมชนควนลังนี้นะคะ มีสิ่งที่ดีๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของดีเมืองควนลังนะคะ ของดีเมืองควนลังที่สร้างชื่อเสียงให้กับควนลังได้โด่งดังก็คือส้มโอหอมควนลังเด็กๆรู้จักไหมคะอ่ารู้จักใช่ไหมคะอ่า อ่าส้มโอหอมควนลังนี้นะคะ ที่ให้เด็กๆได้อ่ามาเที่ยวงานมหกรรมส้มโอหอมควนลังที่ทางเทศบาลเมืองควนลังได้จัดขึ้น เพื่อให้ชุมชนได้ ได้มามีส่วนร่วม แล้วก็ได้มาชม แล้วก็ได้มาชิมกับส้มโอของควนลังของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ ก่อนที่จะมีของดีแล้ว เรามาดูกันว่าสถานที่ในชุมชนของของเรานะคะ ชุมชนควนลังนี่แหละค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่บริเวณที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ ก็จะมีตลาดนัดนะลูกนะ ตลาดนัดควนลัง หรือว่าตลาดนัด วงชนะนะคะ แล้วก็มีวัดด้วยนะคะ เป็นวัดวัดควนลังตรงนี้ที่สี่แยกควนลังตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนท่าใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีอนามัยนะคะ อนามัยวังหลังตรงนี้นะคะ ที่เป็นสถานที่ใกล้เคียงในชุมชนของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิถีชีวิตของชาวควนลังของเรานะคะ วิถีชีวิตของชาวควนลังของเราจะเป็นลักษณะคล้ายพี่เป็นห่วงน้อง น้องเป็นห่วงพี่นะคะ มีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเป็น ไทยมุสลิม หรือว่าไทยพุทธก็สามารถอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวได้นะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ